นี่คือวิธีที่ทำให้กล้ามของคุณดูฟูตลอดเวลาครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผมมาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกวิธีที่ทำให้ทุกๆคนครับผมสามารถที่จะมีลุคของกล้ามที่ดูฟูเต็มแน่นชัดแล้วก็สวยงามได้ครับมีคำถามถามมาเยอะครับว่าเนี่ยมีกล้ามเนื้อขึ้นมาแล้วเริ่มจะมีกล้ามขึ้นมาแล้วแต่ทำอย่างไรเราถึงจะดูฟูดูแน่นแล้วก็ดูคมชัดอยู่ตลอดเวลาครับซึ่งวิธีการทั้งหมดมีอยู่5วิธีด้วยกันจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผมไป
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2 ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2 ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2 ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
แต่ก่อนที่ผมจะไปบอกทั้ง5วิธีครับผมต้องบอกกับทุกคนอย่างนี้ว่า5ข้อที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับผมคือคุณจำเป็นจะต้องทำทุกข้อขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ครับเพราะว่าทั้ง5ข้อนี้จะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้คุณสามารถที่จะมีกล้ามเนื้อที่ดูฟูแน่นเต็มชัดได้ครับซึ่งวิธีการที่1ครับคือการที่คุณต้องเพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นมาก่อนนั่นเองครับผมฟังดูอาจจะกวนๆนะครับผมแต่ผมไม่ได้กวนตีนใครนะครับคือต้องบอกก่อนนะผมสำหรับมือใหม่หลายๆคนหรือว่าคนที่แบบว่าเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยนะครับมีกล้ามแล้วหลายๆคนครับคือคิดว่าตัวเองเนี่ยนะครับใหญ่แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมการที่เราจะดูฟูแน่นเต็มชัดได้ครับเราจะต้องมีขนาดของกล้ามเนื้อที่ใหญ่ประมาณหนึ่งครับผมในที่นี้คือประมาณไหนครับให้คุณลองดูที่น้ำหนักตัวของคุณครับแล้วก็มาหักลบกับส่วนสูงครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับผมสูง171เซนติเมตรใช่ไหมครับผมถ้าผมหนักอยู่ที่71กิโลกรัมคือเอาส่วนสูงของผมเนี่ยครับลบ100ครับผมจะเป็นคนที่มีรูปร่างที่ดูเต็มนะครับมากกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายนั่นเองครับโดยที่ body fat ของผมจะต้องอยู่ต่ำมากพอครับจะทำให้ผมเนี่ยนะผมมีความเต็มมีความฟูมีความชัดยิ่งถ้าเกิดว่าคุณนะครับมีน้ำหนักตัวในรูปของกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นครับดังนั้นนะครับให้ย้อนดูที่น้ำหนักตัวของคุณครับผมเอาส่วนสูงของคุณตั้งนะครับลบด้วย100จะเป็นน้ำหนักตัวที่เหมาะสมครับผมที่ทำให้คุณเนี่ยดูเต็มดูแน่นดูชัดได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับการเพิ่มกล้ามเนื้อเพียงอย่างเดียวไม่สามารถทำให้คุณดูฟูดูแน่นได้นะครับผมมันต้องอาศัยข้อที่2ร่วมด้วยซึ่งจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าครับมาในข้อที่2ครับพลาดไม่ได้เลยครับสำหรับเรื่องนี้นั่นคือเรื่องของ body fat ของคุณนั่นเองครับถ้าเกิดว่าคุณทำตามข้อ1ที่ผมบอกไปครับคือเอาส่วนสูงของคุณนะครับผมมาลบกับ100นะครับหรือว่าลบกับ105ก็ได้ครับผมครับประมาณนี้ครับตัวของคุณเนี่ยนะครับมันก็จะมีความหนาประมาณนึงครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี body fat นะครับที่เกิน 15% ไปครับตัวของรายละเอียดกล้ามเนื้อของคุณมันจะไม่คมชัดอย่างที่คุณต้องการ มันกลายเป็นว่าตัวของคุณมันดูเรียบเนียน แล้วก็ดูไม่แจ็คดูไม่แบบเต็ม ดูไม่เป็นบล็อกนะครับ ดังนั้น body fat ที่เหมาะสมที่ทำให้คุณดูเป็นบล็อก ดูเต็ม ดูแน่นนะครับ นั่นคือ body fat อยู่ที่ 15% ลงมาสำหรับผู้ชายนะครับ ส่วนผู้หญิงจะอยู่ที่ 20%ลงมาครับ นี่จะเป็น body fat ที่เหมาะสมที่ทำให้ตัวของคุณนะผมดูใหญ่ดูแน่น แล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยคุณมีกล้ามเนื้อที่มันหนาตัวแล้ว แต่มันดูเรียบดูเนียนไปหมดเลยนะครับแล้วก็ดูไม่แจ็คดูไม่คมครับผมดูไม่ฟูนะครับให้คุณลดไขมันส่วนเกินของคุณลงมาครับถ้าเป็นผู้ชายนะผมแนะนำเลยนะครับตัวเลขนี่คือเป็น magic number เลยครับคือต้องอยู่ที่ 15%ลงมา แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงอยู่ที่ 20%ลงมาคุณจะเจอเลยว่ากล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมันดูแน่นคมชัดอย่างที่คุณอยากได้เลยทีเดียวครับ มาในข้อที่ 3 ครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคที่ลึกขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าคุณมีตัวของกล้ามเนื้อที่มากพอสมควรแล้ว มี body fat ที่น้อยลงแล้ว ในที่นี้คืออยู่ตามที่ผมได้บอกไว้คือผู้ชายอยู่ที่ 15%ลงมา และผู้หญิงอยู่ที่ 20%ลงมาครับ ให้คุณใช้สิ่งนี้ครับผม นั่นคือ creatine monohydrate ครับทำไมต้องใช้ creatine ครับ creatine นะผมจะมีบทบาทในเรื่องของการที่ทำให้ร่างกายมีการเก็บน้ำเอาไว้ในตัวของกล้ามเนื้อครับผม สิ่งนั้นเรียกว่า cell volumization ก็คือการที่ร่างกายมีความสามารถในการเก็บกักน้ำแล้วก็ไกลโคเจน ในตัวของกล้ามเนื้อได้เพิ่มมากขึ้นครับ คนที่ใช้ครีเอทีนครับผมครับ หลังจากที่ผ่านไปแล้ว 2 สัปดาห์ครับ เขาจะพบว่าน้ำหนักตัวของเขาเพิ่มขึ้น แต่น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นในที่นี้นะครับ ไม่ใช่อาการเพิ่มขึ้นของไขมัน และไม่ใช่อาการบวมน้ำที่คนเข้าใจกันครับ แต่มันเป็นอาการที่ร่างกายมีความสามารถในการเก็บกักน้ำแล้วก็เก็บกักไกลโคเจนในตัวของกล้ามเนื้อได้เพิ่มมากขึ้นครับ ตัวของเขานะครับผมจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัวมันแน่นขึ้นกล้ามเนื้อดูมี separation ก็คือมีการแยกชิ้นที่ดูดีมากขึ้น ลายกล้ามเนื้อดูตัดดูชัดมากขึ้น จากการที่เขาปรับในเรื่องของ supplement ก็คือเรื่องของอาหารเสริมเนี่ยเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือตัวของ creatine monohydrate นั่นเองครับผม ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูฟูดูแน่นดูเต็มการใช้ creatine ครับถือว่ามีบทบาทสำคัญที่ทำให้คุณเนี่ยมีลุคที่ดูแน่นอย่างที่คุณอยากได้เลยครับ มาในข้อที่ 4 ครับ นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคที่ใช้ในการเสริมให้กล้ามเนื้อของคุณมันดูคมชัดแล้วก็ดูแน่นขึ้นครับ นั่นคือการทานโซเดียมนั่นเองครับ เข้าใจถูกแล้วครับผม หลายคนอาจจะตกใจว่าแบบเฮ้ยโค้ชปูโซเดียมมันไม่ดีไม่ใช่เหรอมันทำให้ไตของเรามันทำงานหนักนู่นนี่นั่นนะครับมองอย่างนี้นะครับโซเดียมเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่ากินมากจนเกินไปเนี่ยมันไม่ดีต่อร่างกายของเราอยู่แล้วใช่ไหมครับทำให้เรามีอาการบวมน้ำนะครับทำให้เรามีอาการที่เรียกว่าคือไตทำงานหนักมากเกินไปครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณทานในปริมาณที่เหมาะสมคืออยู่ที่ประมาณ 2,300 มิลลิกรัม หรืออาจจะมากกว่านั้นเล็กน้อยนะครับซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากมายอะไรครับจะทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของคุณมันดูชัดมากขึ้นเลือดจะมีความปูดโปนแล้วก็ตัวของ striation คือลายของกล้ามเนื้อของคุณมันจะชัดขึ้นครับเรื่องนี้ถามนักเพาะกายดูก็ได้ครับถ้าเกิดว่าวันที่เขาเตรียมตัวประกวดครับถ้าเกิดว่าเขาตัดโซเดียมออกไปครับตัวของกล้ามเนื้อของเขามันจะดูแบนนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเติมโซเดียมกลับเข้าไปสู่ระบบร่างกายของเขาครับตัวของกล้ามเนื้อของเขามันจะมีความฟูเพิ่มมากขึ้นครับเนื่องจากแร่ธาตุประเภทโซเดียมครับจะทำให้ฟังก์ชันของกล้ามเนื้อของเราครับผมนะครับมีความสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นนะครับและทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของเราสามารถทำงานได้ดีมากขึ้นและที่สำคัญเลยคือมันทำให้มีการเก็บกักน้ำในตัวของกล้ามเนื้อของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพครับซึ่งในที่นี้ครับผมนะครับโซเดียมเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะกินเกลืออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องใส่ใจนะผมนั่นคือชนิดของโซเดียมที่เราเอามาใช้ครับโดยแหล่งโซเดียมที่ผมแนะนำครับคือตัวของเกลือชมพูครับเกลือชมพูครับผมจะทำให้ร่างกายมีการเก็บกักน้ำในตัวของเซลล์กล้ามเนื้อของเราเพิ่มมากขึ้นครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวครีเอทีนแล้วนะครับผมและควบคู่กับตัวของเกลือชมพูครับจะทำให้กล้ามเนื้อของคุณมันดูฟูแน่นเต็มชัดและที่สำคัญเลยคือเส้นเลือดของคุณครับมันจะดูปูดโปนแล้วก็แบบดูเป็นรากไม้ครับซึ่งทำให้ตัวของคุณมันดูโหดยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับการใช้โซเดียมก็ถือว่าเป็นตัวช่วยหลักอีกหนึ่งตัวที่ทำให้คุณดูคมชัดแน่นอย่างที่คุณอยากได้ครับผมและมาในข้อที่5ครับผมข้อสุดท้ายครับคือผมขอ recap ก่อนนะครับคืออย่างแรกคือคุณต้องมีกล้ามใช่ไหมครับก็คือต้องมีกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้น2คือมี body fat ที่น้อยลง3คือใช้ตัวของครีเอทีน4คือใช้ตัวของโซเดียมแต่ถ้าเกิดคุณมีทั้ง4อย่างนี้แล้วแต่คุณไม่กินแป้งนะครับผมกล้ามเนื้อของคุณก็จะยังคงดูแบนอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับผมเปรียบเทียบง่ายๆครับระหว่างกลุ่มคนที่มี body fat น้อยมีกล้ามเนื้อเยอะใช่ไหมครับแต่ไม่กินแป้งนะครับก็คือกลุ่มคนที่ทำคีโตหรือว่า low carb นั่นเองกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมคือมี body fat เท่ากันมีมวลกล้ามเนื้อเท่าๆกับอีกกลุ่มหนึ่งแต่กินแป้งครับไอ้กลุ่มที่กินแป้งเนี่ยนะผมจะมีกล้ามเนื้อที่แบบดูกลมดูราวดูคมชัดรายละเอียดชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วก็มีเส้นเลือดที่แบบยับจริงๆครับผมนะครับดังนั้นการทานคาร์โบไฮเดรตมีผลที่ทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของคุณมันดูฟูเต็มชัดนั่นเองครับผมเพราะว่าตัวของคาร์โบไฮเดรตครับผมเมื่อเรากินเข้าไปแล้วนะครับจะแปรเปลี่ยนกลายเป็นกลูโคสและกลูโคสเหล่านี้ครับผมจะถูกนำพาไปเก็บในตัวของกล้ามเนื้อของเราในรูปของไกลโคเจนนั่นเองอย่าลืมนะครับก่อนหน้านี้เราใช้อะไรบ้างครีเอทีนแล้วก็ตัวของโซเดียมครับซึ่งตัวของครีเอทีนแล้วก็โซเดียมครับผมนะครับจะนำพาเอาตัวของไกลโคเจนแล้วก็น้ำเนี่ยนะครับเอาเข้าไปเก็บอยู่ในตัวของกล้ามเนื้อของเราทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของเราเนี่ยครับผมมันมีความเต็มนะครับมันมีความโค้งออกมามากกว่าคนปกติที่ไม่กินแป้งนั่นเองครับผมดังนั้นครับผมการทานคาร์โบไฮเดรตนะผมให้คุณกินเข้าไปครับอย่าได้กลัวแป้งนะครับผมกินแป้งในปริมาณที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณ 30-40% ของ diet ของคุณครับจะทำให้คุณมีกล้ามเนื้อที่เต็มคมชัดแล้วก็ฟู ตลอดเวลาอย่างที่คุณต้องการเลยครับและเสริมอีกหนึ่งเทคนิคครับผมนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูฟูดูแน่นดูชัดใช่ไหมครับผมในช่วงที่คุณไปเดินชายหาดหรือว่าคุณต้องการที่จะถ่ายแบบถ่ายภาพหรือว่าถ่ายรูปลง Instagram หรือว่าลงในโซเชียลมีเดียครับให้คุณปั๊มกล้ามก่อนนะครับสัก 10-15 นาทีนะครับผมปั๊มแบบทั่วร่างกายวิดพื้นดึงข้อนะครับผมพวกนี้ครับทำเนี่ยนะครับเป็น circuit ก็ได้ครับผมวิดพื้นเสร็จปุ๊บดึงข้อดึงข้อเสร็จปุ๊บ side raise side raise เสร็จปุ๊บ bicep curl หมุนเป็น cycle แบบนี้ครับผมครับติดต่อกัน 5-10 นาทีครับคุณจะเจอว่ากล้ามเนื้อของคุณเนี่ยแบบมันฟูแล้วมันแทบจะแตกเลยครับแล้วพอเวลาถ่ายรูปใช่ไหมครับโอ้โหทีนี้แหละนะครับผมรับรองว่าคืออ่านคอมเมนต์กันแทบไม่ทันครับเนื่องจากว่ากล้ามของคุณเนี่ยมันดูเต็มแล้วก็ดูแน่นมากๆจริงๆครับผมนะครับและนี่คือ 5 เทคนิคครับที่คุณพลาดไม่ได้เลย แม้แต่ข้อเดียวครับผมสำหรับการทำให้กล้ามเนื้อของคุณมันดูฟูแน่นคมชัดแล้วก็เส้นเลือดยับยับนั่นเองครับผมก็ลองไปทำดูครับได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นแล้วกันนะครับและบอกสมดขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่ากดติดตามโค้ชปูแน่นสักหน่อยก็จะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อให้คุณไม่พลาดในการติดตามคลิปวิดีโอทุกคลิปที่ผมจะลงในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ